เอฟ ซี ทำมันรักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผมที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผมการย้ำตอนสลานะครับผมกรีดยางตีห้าค่อนแจ้งนะครับผม กรีดเสร็จแล้วนะครับผม เราก็เดินดูไล่ดูสวนนะครับผม บรรยากาศย้ำ ตอนเช้านะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะได้เอาพามมาแล้ว แหนงออกนะครับผมปีการย้ำ ตอนเช้านะครับสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งมันรักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผมที่มาอยู่ด้วยกันนะครับผม ที่อยู่กับซอนเจ้าสายลุยนะครับผมที่มาดูคลิปที่มาติดตามคลิปนะครับผม ฝากกันด้วยนะครับประกาศย้ำตอนเช้านะครับอยู่แล้วอยู่ในสวนนะครับกรีดยาง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เอฟ ซี ทั้งมันนะ ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผมที่มาอยู่ด้วยกันนะครับผม ฝากกันด้วยนะครับฝากเข้าไปดูคลิปติดตามคลิปเข้าไปดูไลฟ์สดกันด้วยนะครับ เอฟ ซี ของลุงของป้าแตนนะครับผม เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่กันด้วยนะครับก็อยู่ไร่อยู่สวนนะครับผม ก็อยู่สวนยางนะครับพี่น้องกรีดยางเสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวรอเดินทาง กลับบ้านกินข้าวกินน้ำนะครับ ช่วงสายค่อยขึ้นมาหยอดน้ำก่อนนะครับผม เอฟ ซี เนาะ บรรยากาศยามตอนเช้านะครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี วันน่ารักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับที่มาอยู่ด้วยกันนะครับผมที่อยู่กับช่อง โจ้สายลุยนะครับผมที่มาอยู่ด้วยกันนะครับผม ยางเสร็จแล้วนะครับ เอฟ ซี กี่ยางเสร็จแล้วนะครับผม ยกให้พี่พิงไม่ได้นะครับผม เอฟ ซี การยามตอนเช้านะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมช่วยให้ติดตามคลิป ช่วยกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมขอบคุณครับไม่ได้เลิกทำ ยูทูบ นะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง การยามตอนเช้านะครับกรีดยางเสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราเอาหันเอานี่เอาหัวคากลับลงไปใส่ ต้มใส่หันใส่นี่นะครับผมขอมาจบที่นี้ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่สวัสดี เอฟ ซี ธรรมนาราช ท่านทุกคนนะครับผม กรีดยางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมตีสี่ค่อนแจ้งนะครับผมอายน้ำมอนนะครับรอให้แจ้งนะครับ เอฟ ซี เนอะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่สวัสดี เอฟ ซี ธรรมนารักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับคนที่อยู่กับซันโจ้สวัสดีนะครับผมไม่ได้เลิกทำ YouTube นะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับผมฝากช่วยให้ติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ การยำตีสี่ค่อนแจ้งนะครับผมยังการยำตันสรานะครับผม ใส่ก็กี่สิเรียบร้อยแล้วนะครับผม กี่สิเรียบร้อยแล้วแต่เราเหลือภารกิจ หยอดน้ำคุณนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ธรรมนารักทุกท่านทุกคนนะครับคนที่มาอยู่ด้วยกันนะครับผม ที่อยู่กับซันโจ้สายลุยนะครับวันนี้มาติดตามคลิปที่มาดูไลฟ์สดด้วยครับ ฝาก เอฟ ซี ของลุงของป้าแตนด้วยนะครับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่กันด้วยนะครับสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งบ้านนะล่าง ทุกคนด้วยนะครับผมฝากช่องโจ้สายลุยด้วยครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมอย่าลืมเข้ามาดูคลิปกันด้วยนะครับ การยำตอนเช้านะครับผม นี่นะครับกรีดยางเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ สวนนู่นนะครับผมเราค่อยย้อนน้ำกันนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งมันรักทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้มาอยู่ด้วยกันนะครับผม เสียงหอกระจายข่าวยกกูเปิดแล้วนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีพ่อพ่อแม่นะครับสวัสดี เอฟ ซี ทั้งมันรักทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่อยู่ด้วยกันนะครับผมตอนนี้ก็กรีดยางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม กรีดยางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เหลือแต่ภารกิจหยอดน้ำก่อนกันนะครับผม ช่วงสายๆนี่นะครับผมเป็นคลิปสั้นๆนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่สวัสดี เอฟ ซี ธรรมนาราช ท่านทุกคนนะครับผม กรีดยางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมตีสี่ค่อนแจ้งนะครับผมอายนมอนะครับรอให้แจ้งนะครับ เอฟ ซี เนอะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่สวัสดี เอฟ ซี ธรรมนารักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับคนที่อยู่กับซันโจ้สวัสดีนะครับผมไม่ได้เลิกทำ YouTube นะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับผมฝากช่วยให้ติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ การยำตีสี่ค่อนแจ้งนะครับผมยังการยำตันสรานะครับผม ใส่ก็กรีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม กรีดเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่เราเหลือภารกิจ หยอดน้ำคุณนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งมันรักทุกท่านทุกคนนะครับคนที่มาอยู่ด้วยกันนะครับผม <coughs> ที่อยู่กับซันโจ้สายลุยนะครับวันนี้มาติดตามคลิปที่มาดูไลฟ์สดด้วยครับ ฝาก เอฟ ซี ของลุงของป้าแตนด้วยนะครับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่กันด้วยนะครับสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งมันนะล่าง ทุกคนด้วยนะครับผมฝากช่องโจ้สายลุยด้วยครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมอย่าลืมเข้ามาดูคลิปกันด้วยนะครับ การยำตอนเช้านะครับผม นี่นะครับกรีดยางเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ สวนนู่นนะครับผมเราค่อยย้อนน้ำกันนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งมันรักทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้มาอยู่ด้วยกันนะครับผม เสียงหอกระจายข่าวยกกูเปิดแล้วนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีพ่อพ่อแม่นะครับสวัสดี เอฟ ซี ทั้งมันและทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่อยู่ด้วยกันนะครับผมตอนนี้ก็กรีดยางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม กรีดยางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เหลือแต่ภารกิจหยอดน้ำก่อนกันนะครับผม ช่วงสายๆนี่นะครับผมเป็นคลิปสั้นๆนะครับผม ขอบคุณครับ